เนี่ยไปจ้าง ลูกน้องมาจากบริษัท Reed Tradex สองสามคน แล้วไอ้ลูกจ้างของ Reed Tradex เนี่ย เอา สำเนาของรายชื่อลูกค้ามาด้วย นะฮะอย่างที่ผมบอกอะ Event Organizer เนี่ย สำเร็จหรือไม่สำเร็จอยู่ที่รายชื่อ Supplier กับลูกค้าเลิกกิจการไป โดนจับไปก็รู้สึกเสียตังค์ไปเยอะเหมือนกันผมบอกเฮ้ยช่วยอะไรไม่ได้กฎหมายมันเพิ่งออกได้สองเดือน นะครับ นะนี่คือคนคนที่รู้กฎหมายได้เปรียบ โอเค อ่ะมาในเรื่องของ ผังภูมิวงจรรวมนี่พวกวิศวะนะที่จะรู้เรื่องไอ้แผ่นเขียวๆอะ การออกแบบการเดินสายไฟเนี่ยเราถือว่าเป็น นะฮะเครื่องหมายการค้า อันนี้สำคัญ เครื่องหมายการค้านี่คือแบรนด์ นะอันนี้ต้องมาจดทะเบียนไว้ที่ที่ที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาหลายคนเลยนะ มันมีมันมีหลายรูปแบบมากเลยคือเครื่องหมายการค้าเนี่ยมีทั้งประเภท ออกแบบเครื่องหมายการค้ามาโดยไม่ดูตาม้าตาเรือ นะ คิดว่ากูแน่ นะออกมาอู้สวยมากเลย ออกผลิตภัณฑ์ไปแล้วนะพิมพ์ถุงแล้วผมเคยมีนะ โรงแรมโรงแรมหนึ่งนะฮะเล็กๆนะครับมาขอจดเป็นในพวก boutique boutique hotel มาขอจด โลโก้ นะฮะ เอามาปั๊บผมดูผมก็ส่งให้ลูกน้องดูบอกอ่ะไปตรวจทีซิว่ามันไปซ้ำกับใครป่ะ ที่เขาจดไว้แล้วอ่ะเขาเป็นเจ้าของอยู่แล้วอ่ะ เขามีสิทธิ์อยู่แล้วอ่ะ ปรากฏว่าไปซ้ำไปคล้ายเหมือนอ่ะ คือตามกฎหมายเราให้ไม่ได้บอกเฮ้ยแล้วผมจะทำไงอ่ะพิมพ์อะไรนะปักผ้าห่มปูไอ้ปลอกหมอนอะไรไปแล้วผ้าเช็ดตัวถุงเถิงทำไปหมดแล้วไอ้ถุงก๊อบแก๊ปที่เขาแจกไว้ในห้องน้ำอ่ะ ช่วยไม่ได้ เพื่อนกันไม่มาถามกูก่อนดีกว่า ใช่ไหม นะ ก็คืออันนี้เนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ต้องรู้อ่ะ มันเป็นอะไรที่พวกเราในฐานะที่เป็นคนไทย ต้องรู้กฎหมายไทย แล้วมันก็ค่อนข้างจะ ธรรมดาว่าถ้าสมมติน้องเป็นเจ้าของยี่ห้ออยู่เนี่ยจะยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้ววันดีคืนดีมีคนอื่นมาทำเหมือนเนี่ยเราจะรู้สึกยังไง เอาใจเขามาใส่ใจเรา ใช่ไหม นะฉะนั้นกฎหมายก็คือกฎระเบียบของสังคมนั่นแหละ เขาก็มีบอกไว้บอกว่าคุณจะออกเครื่องหมายอะไรมาเนี่ยคุณต้องไปเช็คดูก่อนนะว่าคนอื่นเขามีอะไรอยู่บ้าง อย่างข้าวอย่างเงี้ยกระสอบข้าวเนี่ยมีสัตว์อยู่สองประเภทที่กระสอบข้าวชอบมากเลยใครรู้บ้าง ฮะ เออลองเดาดิกระสอบข้าวเนี่ย กระสอบข้าวยี่สิบห้าโลเนี่ย เคยเห็นไหม มีสัตว์อยู่สองประเภทมีมังกรกับหงส์ สังเกตไหม เพราะอะไรฮะพ่อค้าข้าวเนี่ยส่วนมากเป็นคนจีน ดังนั้นคนจีนเนี่ยเขาจะถือว่าสัตว์สองประเภทเนี่ยเป็นสัตว์ที่มงคล ฉะนั้น ไปตรวจดูเถอะมังกรเนี่ยนะที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยนะจะมีทุกรูปแบบเลย สองขาสี่ขาห้าขามังกรยืนมังกรนั่งมังกรบินมังกรเลื้อยอุ้ยมีหมดเลยมังกรมีหนวดไม่มีหนวดมีหมดเลยสนุกมากเลยบางทีไปดูสนุกดีขำดี นะฮะมังกรที่ดูเป็นมังกือก็มี นะฮะแต่มันจะมีหมดเลยเพราะอะไรเพราะเขาจะเลี่ยงกันไปเลี่ยงกันมาแต่เขาถือว่ามังกรนี้เป็นสัตว์ที่มงคลฉะนั้น จะเอาให้ได้ นะบางทีเราก็เอาโอเคต้องช่วยอ่ะเลี่ยงออกไปไม่ให้มันผิดกฎหมายแต่ว่า นะให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่เดือดร้อนคือ จริงๆแล้วเรื่องเครื่องหมายเนี่ย ความสำคัญก็คือว่าเขาต้องมีเอกลักษณ์ มี distinctiveness นะความเป็นเอกลักษณ์ของเครื่องหมาย นะและอันสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลงรายละเอียดเดี๋ยวจะลงรายละเอียดให้เดี๋ยวมีตารางเดี๋ยวดูเวลากันพอดีมันเหลือครึ่งชั่วโมง ใช่ปะ ยี่สิบนาทีเพราะเดี๋ยวผมมีสอนตอนบ่าย สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์อันนี้นะเป็นเรื่อง สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เนี่ย เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสินค้าอันนี้จะลงมาถึงไอ้ cultural creativity ค่อนข้างเยอะ cultural creativity เนี่ยนะฮะ มันก็คือในเรื่องของ อะไรก็ตามที่เกี่ยวพันกับภูมิประเทศภูมิศาสตร์ ในของประเทศไทยเนี่ย เอาเท่าที่จำได้ที่จริงผมมี list อยู่ในกระเป๋าผมจำได้ไม่หมดหรอกตอนนี้มาขึ้นทะเบียนไว้กับกรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยสามสิบรายการละ นะจะยกตัวอย่างก็คือ เอาอาหารก่อน นะพวกอาหารผลไม้ก็ มะขามเพชรบูรณ์ มะขามหวานเพชรบูรณ์ใช่ไหมครับ ไข่เค็มชัยยา นะครับ นะ ถามว่าทำไมมะขามเพชรบูรณ์ถึง เข้ามาขอรับความคุ้มครองภายใต้สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ได้ เพราะมะขามเนี่ยมันขึ้นอยู่ข้างถนนก็เยอะแยะ แล้วมะขามหวานเพชรบูรณ์เนี่ยมันจะมีอะไรเป็นพิเศษอะฮะ ก็คือว่ามะขามพันหนึ่งอะ ถ้าเอามาปลูกในเพชรบูรณ์ซึ่งมีระดับสูงกว่าระดับน้ำทะเลอยู่ระดับหนึ่งเนี่ย อากาศแถวๆนั้นดินแถวๆนั้นเนี่ยจะทำให้มะขามพันนั้นเนี่ยพันนั้นนะฮะ มีฝัก ที่ อ้วนโตเนื้อเยอะเม็ดเล็ก หวานอมเปรี้ยวนิดๆนะครับเนื้อนุ่ม นะมันมันเข้าไปถึงการควบคุมคุณภาพของการปลูก นะฮะ หลักการของสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์มาจากไหน หลักการของสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์มาจากคนฝรั่งเศส ที่ต้องการที่จะคุ้มครองหรือปกป้องไวน์ของเขา ที่เราเรียกว่าบอร์โดไวน์โบโชเลไวน์นะฮะหรือแชมเปญไอ้ชื่อเหล่านี้เนี่ยเป็นชื่อของแคว้นภูมิศาสตร์ของในฝรั่งเศส แคว้นบอร์โด แคว้นโบโชเล หรือแคว้นแชมเปญนะเอาองุ่นเนี่ยองุ่นสีแดงนะไปปลูกในที่นี้เนี่ยต้นเดียวกันเนี่ยตัดจึ๊กไปแล้วไปเสียบปึ๊กนะฮะเนื่องจากดินอากาศนะฮะมันจะมีลักษณะพิเศษและสารเคมีที่อยู่ในดินทำให้องุ่นนั้นเนี่ยเมื่อคั้นน้ำออกมาแล้วเนี่ยจะมีรสชาติและกลิ่นที่แตกต่างกันออกไป นั่นคือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์คุณสมบัติพิเศษ เช่นเดียวกันย้อนกลับมาหามะขาม มะขามที่เป็นที่ปลูกในเพชรบูรณ์ในพื้นที่ที่จำจำกัดไว้เนี่ยนะฮะต้นมะขามต้นเดียวกันนะถ้าเอาออกไปปลูกที่อื่น อาจจะไปปลูกจันทบุรีหรือมาปลูกกรุงเทพหรือปลูกไว้ริมทางทางหลวงเนี่ยมันก็จะไม่ได้รสชาติหรือรูปร่างหน้าตาลักษณะสีสันอย่างนั้น เพราะอะไรเพราะดินนะไม่เหมือนกัน ข้าวหอมมะลิก็เหมือนกัน ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยถ้าปลูกแถวยโสธรแถวทุ่งกุลาเนี่ยจะหอมเพราะอะไรฮะดินแถวนั้นเป็นดินเหนียว ดินที่มีคุณสมบัติพิเศษสำหรับข้าวหอมมะลิที่ทำให้ตัวเมล็ดข้าวเนี่ยมีกลิ่นพิเศษแรงและอยู่ได้นาน เอาข้าวกำเดียวกันนั่นน่ะนะเมล็ดเดียวกัน ไปโปรยที่สุพรรณเนี่ยไม่เหมือนอะสุพรรณเป็นเมืองแฉะ เมืองดินร่วนนะฮะไม่เหมือนกันนั้นข้าวหอมมะลิสุรินทร์หรือข้าวหอมมะลิที่อยู่ทุ่งกุลาร้องไห้เขาก็จะมีคุณสมบัติพิเศษ ซึ่งเอามาขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์กฎหมายตรงนี้ทำไงฮะมันสามารถเอาไปสร้างมูลค่าได้ ถามว่าถ้าไข่เค็มทั่วไปกับไข่เค็มชัยยาวางกล่องสองกล่องวางอยู่ข้างกันเนี่ยไข่เค็มชัยยาสามารถขายได้ราคาแพงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ไหมขายได้ไหมถ้าวางอยู่เฉยๆขายไม่ได้หรอกถูกปะมันต้องโฆษณาคุณสมบัติฉะนั้นการตลาดเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องหมดเลยนะฮะ ลิขสิทธิ์ สิทธิข้างเคียง นะฮะ ลิขสิทธิ์นะฮะอันนี้รวมไปเยอะเลยโอ้โหพูดได้เป็นชั่วโมงเลยนะเนี่ยแต่นี้เรามีเวลาไม่เยอะ นะผมเอางี้ก็แล้วกัน ตรงนี้จะขออธิบายแค่ว่า ในส่วนทางซ้ายนั่นน่ะที่เราเรียกว่าทรัพย์สินอุตสาหกรรม นะฮะส่วนลิขสิทธิ์นี่มันเป็นทรัพย์สินทางปัญญาประเภทอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมมากนัก นะครับมันจะมีสองตัวที่โผล่มาสีเขียวเนี่ย นะฮะ เป็นเรื่องของการคุ้มครองพันธุ์พืชอันนี้อยู่ที่กระทรวงเกษตรไอเนี่ยประเภทพวกว่า เอ่อ อะไรนะ ฝรั่งมาขโมยพันธุ์ข้าวของไทยไปนะโวยวายอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยอย่ามาโวยกับผมเสียเวลาผมทำอะไรให้คุณไม่ได้หรอกโน่นไปโวยกระทรวงเกษตรโน่น ผมต้องวงเล็บไว้เพราะจะได้ไม่ปวดกระบาลผม